ทริปเพื่อเติมเต็มฝันของแฟนบาสปี 2025 ออกแล้วนะคะ
ถ้าเกิดยื่นมือไปเนี่ยคือสามารถแท็บมือกับนักกีฬาได้แล้ว
รอบนี้จัดให้ทุกท่านครบถ้วนทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกในซีรีส์ Absolute สมบูรณ์แบบที่สุด Absolute West San Francisco LA ออกเดินทางวันที่ 13-20 มีนาคม ซูเปอร์สตาร์อัดแน่นเพียบทั้ง lebron James Anthony davis สเตฟาน เคอรี คาวาย เลนนาร์ด เควิน ดูแรนต์ เดวิน บุ๊กเกอร์ เดมาเดโรซาน Absolute East Boston Philadelphia New York ออกเดินทางวันที่ 3-10 เมษายน นี่ก็ได้ชมซูเปอร์สตาร์เพียบค่ะ คู่ 2J เจสัน เททัม เจเรน บราวน์ Anthony เอ็ดเวิร์ด โจเอล เอมบีด เควิน ดูแรนต์ เดวิน บุ๊กเกอร์ เจเรน แบรนสัน พิเศษสุดๆ พร้อมทัวร์ locker room ของนิวยอร์กนิกส์ด้วย เที่ยวครบประสบการณ์สุดประทับใจแบบนี้รับจำนวนจำกัด รีบสำรองที่นั่งด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตุกับมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ มาพูดถึง LA Lakers นะคะ Pre-season เนี่ยผ่านมา 3 เกม แล้วพวกเขาชนะไป
ครับ
2 เกมแพ้ไป 1 เกม ยังคงเหลือ Pre-season อีก 3 เกมที่จะเจอกับทั้ง Golden State Warriors และก็ Phoenix Suns เพื่อนๆเจอกับพวกเราใน Playback นะคะ บรรยายไทยทั้ง 3 เกมนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึง LA Lakers กันนะคะ เพราะว่าจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยพวกเขามองการใช้งานผู้เล่นเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ rotation ต่างๆ เมื่อเปิดฤดูกาลแล้วหน้าตาจะเป็นแบบไหนน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ย้อนกลับไปนะครับในช่วง Training Camp ในช่วง Media Day ที่ผ่านมา มีอยู่ 2 เรื่องครับที่ jj reddick หัวหน้าโค้ชคนใหม่ของพวกเขาพูดกับบรรดาสื่อนะครับผ่านให้แฟนบาสอย่างพวกเราได้รับฟัง เรื่องแรกเนี่ยก็คือเขาต้องการใช้ผู้เล่น 5 ตัวจริงนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานั่นคือ D'Angelo Russell Austin Reaves Rui Hachimura LeBron James แล้วก็ Anthony Davis ซึ่งถือว่าเป็น 5 ตัวจริงนะครับที่ทำให้ทีมมีผลงานชนะ 16 แพ้แค่ 8 ถ้าเกิดเอาเฉพาะผู้เล่น 5 ตัวจริงนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วเล่นร่วมกันอย่างน้อย 20 เกม ชุดนี้ของ LA Lakers เนี่ยถือว่าเป็นอันดับ 3 ของลีกนะครับ เป็นรองเพียงแค่ Boston Celtics นะครับ แล้วก็ Denver Nuggets เท่านั้น และเรื่องที่ 2 ครับที่ JJ Reddick เขาเน้นเนี่ยคือเขาบอกเลยนะครับว่าต้องการใช้ผู้เล่นโรเทชันหลักทั้งหมด 9 คน
ค่ะ
หมายความว่าเป็นตัวจริง 5 แล้วก็เป็นสำรองหลักอีก 4 คนครับ
ข้อหนึ่งที่ตูนว่าดีเกี่ยวกับ JJ Reddick นะคะในการให้สัมภาษณ์แบบนี้ค่ะเหมือนเป็นการบอกทีมบอกแฟนๆนะคะแล้วก็บอกนักกีฬาอ้อมๆด้วยค่ะแต่ทีนี้ค่ะพอเวลาเรามาพูดถึงว่า rotation 9 คนแล้วเนี่ยเราก็มานั่งคิดดูนะคะเอมิเน่ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างยังไม่นิ่งเลยค่ะเจเรตแวนเดอร์บิลก็ยังคงฟื้นฟูจากการผ่าตัดที่เท้ากับคริสเตียนวูดก็ฟื้นฟูจากการผ่าตัดที่เข่าอยู่ค่ะดาวตันเคนเนตนะคะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าในฤดูกาลปกติแล้วเนี่ยเขาจะสามารถลงสนามทำการแข่งขันแล้วก็แสดงฝีมือได้มากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงแม็กซ์คริสตี้ค่ะและเอมิเน่คิดว่ายังไงบ้างคะ
คือจริงๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลย อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับว่าในฤดูกาลปกติของ NBA เนี่ยมันช่างยาวนานมากครับ 82 เกม ไหนจะต้องเจอเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บ ไหนจะเรื่องของปัญหาการฟาวของนักกีฬาในแต่ละเกม และไหนจะเป็นจังหวะที่นักกีฬาคนดังกล่าวคนไหนคนหนึ่งในทีมเนี่ยนะครับมีเขาเรียกว่าฟอร์มตก สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ทางทีมจะต้องมีการปรับเปลี่ยนระหว่างที่มีการแข่งขันเนี่ยแหละครับ และการที่ทาง JJ Reddick เขาบอกว่าเขาต้องการใช้ผู้เล่น rotation 9 คนเนี่ย อันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่น้อย
ค่ะ
เป็นการใช้การนักกีฬาที่น้อยหรือว่ามากจนเกินไปนะครับ เป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับของหัวหน้าโค้ชสักคนหนึ่งที่จะเลือกใช้งานนักกีฬานะครับในลงสนามทำการแข่งขัน เพราะว่าการแข่งขัน 48 นาทีเนี่ยจะต้องเอามาเฉลี่ยให้กับนักกีฬา 9 คนนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่จะมีผลกับหัวหน้าโค้ชในการตัดสินใจให้นักกีฬาสักคนหนึ่งได้ลงสนาม
อือฮึ
โค้ชบางคนบางทีมเนี่ยก็ใช้นักกีฬาเพิ่มมากขึ้น แต่โค้ชบางคนเนี่ยก็อาจจะใช้นักกีฬาน้อยลง เลือกใช้แต่เฉพาะนักกีฬาตัวหลักๆ เหมือนอย่างนิวยอร์กนิกส์กับโค้ชทอมเทบโดในฤดูกาลที่ผ่านมา เรียกว่าลากตัวจริงจนบาดเจ็บ
เออ แล้วอย่างโค้ชทอมเนี่ยเขาใช้ rotation กี่คนนะคะมิเน่
7 คนครับบางที
โอเค
6 คนด้วยซ้ำไป
เออเนาะ
เพราะว่าในเพลย์ออฟเนี่ยนักกีฬาของเขาเนี่ยก็บาดเจ็บด้วยครับ ตัวหลักบาดเจ็บปุ๊บเข็นนักกีฬาสำรองบางคนได้ลงสนามน้อยมากๆ ก็มีโอกาสได้ลง
อืมจริงค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีการบาดเจ็บเนี่ยนักกีฬาเหล่านั้นไม่มีโอกาสได้ลงสนามอย่างแน่นอน ทีนี้กลับเข้ามาในคำถามของแอดมินตูนนะครับ
อือฮึ
เท่าที่เราเห็น LA Lakers ลงสนามทำการแข่งขันใน Pre-Season ทั้งหมด 3 เกมเนี่ย เราขอเลือกเกมที่เจอกับ Phoenix Suns ละกันเอามาพูด เพราะว่าในเกมวันนั้นเนี่ยนักกีฬาตัวจริงทั้ง 5 คนนะครับ ตัวหลักทั้ง 5 คนที่ JJ Reddick ตั้งใจที่จะใช้งานเนี่ยลงสนามครบไม่ว่าจะเป็น LeBron James Austin Reaves หรือว่าจะเป็นอย่าง D'Angelo Russell Anthony Davis เนี่ยลงกันครบหมดหลังจากที่ตัวจริงเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับมีการเปลี่ยน
อือฮึ
นักกีฬาสำรอง 3 คนตัวหลักที่ลงมานะครับ เราจะเห็นเลยว่ามีเกฟวินเซนต์มีแม็กซ์คริสตี้แล้วก็มีแจ็คสันเฮดังนั้น
อือฮึ
3 คนนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสได้เป็น rotation หลักแม็กซ์คริสตี้ในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าได้รับคำยกย่องชื่นชมจากสตาฟโค้ชมากๆเลยนะครับ ได้รับสัญญาอย่างที่แฟนๆ อย่างพวกเราเนี่ยไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะได้รับสัญญาขนาดนี้ 4 ปี 32 ล้านเหรียญ
อืม
ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับ และในช่วง training camp เนี่ยแม็กซ์คริสตี้ทำให้ทาง JJ Reddick เนี่ยเขาชื่นชม บอกว่าแม็กซ์คริสตี้มีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับนะครับ 3 and D หรือว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนน การเล่นเป็น playmaker สร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มทุกอย่างของแม็กซ์คริสตี้เนี่ยดีขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดตัวของเขายังคงสามารถทำผลงานได้แบบนี้นะครับยืนระยะต่อไป เราก็น่าจะได้เห็นโอกาสในการลงสนามของแม็กซ์คริสตี้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เพิ่มมากขึ้น ในฤดูกาลที่ผ่านมาตัวของเขาเนี่ยลงสนามเฉลี่ยอยู่ที่ 14 นาทีต่อเกม
อือฮึ
ในฤดูกาลที่จะถึงนี้อาจจะขยับขึ้นมาครับมาเป็น 20 ถึง 23 25 นาทีต่อเกมก็เป็นไปได้ครับ
เท่าที่ตุนดูมานะคะตุนก็มีความคิดเหมือนกันค่ะมิเน่ว่าแม็กคริสตี้เนี่ยก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะยังไงเนี่ยเวลาในการลงสนามทำการแข่งขันในฤดูกาลที่จะถึงนี้ต้องเพิ่มมากขึ้นแน่ๆเลยค่ะโดยเฉพาะที่ตอนนี้นะคะทางทีมเนี่ยก็ยังไม่มีทั้งเจเรตแวนเดอร์บิลค่ะแม็กคริสตี้ตอนนี้ค่ะเป็นผู้เล่นที่แบบว่าใกล้เคียงกับคำว่า T&D มากที่สุดแล้วด้วยแม้แต่ตัว lebron James แล้วก็ jj reddick เองยังออกปากชมเลยนะคะแล้วก็มั่นใจเลยค่ะว่าแม็กคริสตี้ในฤดูกาลที่ถึงเนี้ยเขาจะต้องมีค่ากับทีมค่ะ
ในส่วนของเกฟวินเซนต์นะครับย้อนกลับไปเนี่ยตัวของเกฟวินเซนต์ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทางทีมเอาเข้ามาในช่วงปิดฤดูกาล 2023 ซึ่งตอนที่ได้ยินข่าวว่า LA Lakers จะเอาเกฟวินเซนต์เข้ามาเนี่ยแฟนๆ LA Lakers รวมถึงแอดมินตูเนี่ยต่างก็ดีใจ
ดีใจนะเออ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเกฟวินเซนต์เขาตะลุยไปถึง NBA Finals ผลงานในการเล่นกับ
ค่ะ
Miami Heat นะครับ โอ้โห ช่วยยิง 3 คะแนน ช่วยเล่นเกมรับวงนอกทำได้ดีมาก ๆ เลย แต่พอย้ายมาอยู่กับ LA Lakers ดันมีอาการบาดเจ็บครับ เจ็บไปเจ็บมาจนสุดท้ายเนี่ยต้องผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่เข่า
อืม
ลงสนามในฤดูกาลปกติได้ 11 เกมเท่านั้นเองนะครับ และพอเข้าสู่เพลย์ออฟเนี่ยลงจริงแต่ว่าไม่ได้มีผลกับเกมมากขนาดนั้นครับ แทบจะไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายเลย ตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยกลับมาแบบเต็มรูปแบบนะครับ เข้าสู่training camp เข้าสู่pre-season ก็หวังเหลือเกินครับว่าเกฟวินเซนต์เนี่ยน่าจะเข้ามามีบทบาทนะครับ แล้วก็กลับคืนฟอร์มการเล่นตอนสมัยที่เขาอยู่กับไมอามี่ฮีทได้
อืม
ช่วยงานการเล่นเกมรับวงนอกในส่วนของ backcourt นะครับให้กับ LA Lakers ซึ่งเท่าที่พวกเราเห็นนะครับ การเล่นการถือบอลการตามตัวประกบทีมตรงข้ามที่มีบอลอยู่ การยิง 3 คะแนน
อืม
การช่วยเล่นเกมต่างๆครับประสบการณ์ที่มี คิดว่าน่าจะเข้ากับระบบการเล่นของ JJ Reddick ได้ ในส่วนของแจ็คสันเฮนะครับ
อืม
ตอนนี้ถือว่าเป็นเซนเตอร์สำรองหลักคนเดียวที่ LA Lakers ยังคงเหลืออยู่ เนื่องจากคริสเตียนวูดอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับเขากำลังฟื้นฟูจากการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่เข่า
อืม
ย้อนกลับไปในช่วงท้ายฤดูกาลถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้แจ็คสันเฮเนี่ยถือว่ามีบทบาทและก็ได้โอกาสในการลงสนามมากกว่าคริสเตียนวูดแล้วด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับปากห่วงนะครับความทุ่มเทในการเล่นต่างๆ นี่ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัวของเขามีโอกาสได้ลงสนาม มากไปกว่านั้นครับตัวของแจ็คสันเฮเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ JJ Reddick นะครับย้อนกลับไปก่อนที่จะ retire เนี่ย JJ Reddick เขาเคยไปร่วมงานกับ New Orleans Pelicans 1 ฤดูกาลครึ่ง
อาใช่
ทั้งสองคนเคยมีโอกาสร่วมงานกันนะครับในฐานะนักกีฬาร่วมกัน แต่ตอนนี้ครับ JJ Reddick มาเป็นหัวหน้าโค้ชดังนั้นเนี่ยก็ถือว่ารู้ดีว่าจะใช้งานแจ็คสันเฮยังไง คุ้นเคยกันดีมีการพูดคุยมาโดยตลอด 1 ฤดูกาลครึ่งเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับนักกีฬาคู่หนึ่ง จุดที่สำคัญอยากจะให้เพื่อนๆจับตาดูนะครับนั่นคือ JJ Reddick เนี่ยเขาเน้นมากๆเลยนะครับเขาบอกว่าผู้เล่น 5 ตัวจริงของ LA Lakers เนี่ย หลักๆแล้วเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีการเล่นเกมบุกที่โดดเด่นกว่าการเล่นเกมรับ
อืม
อาจจะมีแค่ Anthony Davis เพียงคนเดียวที่การเล่นเกมรับ ดีพอๆกับการเล่นเกมบุก
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือ ทัพสำรองที่ลงมาปุ๊บเนี่ยจะต้องพร้อมในการเล่นเกมรับ จะต้องเข้ามาปุ๊บ
อือฮึ
สามารถเล่นเกมรับตัดการเล่นต่างๆ ของการเล่นเกมบุกทีมตรงข้ามได้ นี่คือสิ่งที่
อืม
JJ Reddick เขาเน้นมากๆเลยครับ
ฟังแล้วก็เข้าใจจริงๆนะคะ เพราะว่าการเล่นเกมรับเนี่ยสำคัญไม่แพ้กับการเล่นเกมบุกเลยค่ะ อย่างรายชื่อที่พวกเราพูดมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกฟวินเซนต์แจ็คสันเฮหรือว่าแม็กคริสตี้เนี่ยล้วนแล้วแต่ตั้งใจในการเล่นเกมรับทั้งนั้นเลยค่ะ
ถูกต้อง
ทั้งนี้ค่ะทีนี้ตอนนี้rotation เรามี 8 คนแล้ว แล้วคนที่9ล่ะคะเอมิเดคิดว่าน่าจะเป็นใครคะ
ในเวลานี้เท่าที่เห็นนะครับ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นดาวตันเคนเนต rookie draft อันดับที่ 17 ของทีมฉายาเคนเนตโฟ
อืม
อย่างน้อยก็จนกว่าจาเรตแวนเดอร์บิลจะสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้ เราเห็น jj reddick นะครับใช้งานตัวของเขาเยอะมากๆในเกมที่เจอกับ Milwaukee Bucks เราเห็นการเล่นแบบ off ball ที่ดีมากนะครับของดาตันเคนเนตแล้วก็มีการยิง 3 คะแนน แม้ว่าส่วนมากในเกมวันนั้นเนี่ยจะยิงไม่ค่อยลงก็ตาม แต่เชื่อว่าถ้าเกิดฤดูกาลดำเนินต่อไปแล้วเขายังคงมีการพยายามเล่นแบบนี้ได้นะครับ น่าจะเข้ากับระบบการเล่นของ jj reddick อย่างแน่นอน จะติดอยู่นิดนึงนั่นคือเรื่องของประสบการณ์นะครับ แล้วก็การเล่นเกมรับ การเล่นเกมรับของดาตันเคนเนตเนี่ยมีปัญหามาตั้งแต่ในซัมเมอร์ลีกแล้ว ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าในเกมที่เราเห็นใน pre-season เนี่ยเขาจะพยายามตั้งใจการเล่นเกมรับครับ มีการพุ่งเข้าหาบอล มีการพยายามประกบทีมที่คนที่อยู่หน้าตัวของเขาเนี่ยดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ จังหวะที่ทีมตรงข้ามพยายามจะขึ้นยิงนะครับ ตัวของดาตันเคนเนตเองเนี่ยก็พยายามขึ้นไปกระโดดปัดกระโดดเคลียร์ให้จงได้ นี่คือสิ่งที่ดี หรือไม่บางครั้งเนี่ยเราก็เห็นเขาพยายามชนกับผู้เล่นวงในของทีมตรงข้ามด้วยนะครับ สิ่งนี้เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ตัวของ jj reddick เขามีการพูดเน้นกับดาตันเคนเนตเลยนะครับในช่วง training camp เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดดาตันเคนเนตเนี่ยต้องการที่จะมีโอกาสในการลงสนามนะครับสำหรับ lakers ชุดนี้เนี่ยการเล่นเกมรับสำคัญที่สุด ถ้าเกิดดาตันเคนเนตไม่มีเกมรับที่ดีโอกาสในการเล่นหรือว่าจำนวนนาทีในการลงสนามเนี่ยยังไงก็น้อยแน่นอน เพราะว่าทีม LA Lakers ในเวลานี้เนี่ยไม่มีโอกาสนะครับ แล้วก็ไม่มีช่องว่างในความผิดพลาดลักษณะแบบนี้ โดยเฉพาะนักกีฬาที่อายุน้อยมาจาก rookie แบบนี้เนี่ยไม่ควรจะมีโอกาสพลาดใดๆทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ดังนั้นส่วนตัวคิดว่าณเวลานี้เนี่ยที่ทีมยังคงไม่มีจาเรตแวนเดอร์บิลก็น่าจะเป็นดาตันเคนเนตครับถือว่าเป็น 1 ใน 9 rotation แต่ถ้าเกิดจาเรตแวนเดอร์บิลกลับมาเนี่ยค่อยมาว่ากันอีกที เราก็อาจจะเห็นว่า LA Lakers เนี่ยเล่นใช้แบบผู้เล่น 10 rotation ก็ได้นะครับ มีการเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าตัวของ jj reddick เนี่ยเขาก็พร้อมปรับเปลี่ยน
คือจะบอกไปแล้วอะค่ะตูนมีความคิดเห็นว่าเจเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเขากลับมาได้จริงๆเนี่ยตูนว่ามีผลต่อทีมมากๆด้วยรูปร่างของเขานะคะและความคล่องในการเล่นต่างๆเนี่ยจำได้ไหมคะว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยในช่วงที่เจเรตแวนเดอร์บิล peak ๆเนี่ยนะคะเราให้ฉายาเขาด้วยนะเจเรต everywhere แวนเดอร์บิลแต่ว่าตอนนี้ค่ะกลายเป็นเจเรต bench แวนเดอร์บิลไปก่อนนะคะดังนั้นค่ะก็เป็นเวลาของดาลตันเคนเนตจริงๆนะคะว่าเขาจะสามารถก้าวขึ้นมาทำส่วนที่เขาควรจะทำได้ไหมเพื่อโอกาสของตัวเองด้วยและทีนี้เอมิเน่มองดูแล้วค่ะยังมีนักกีฬาคนไหนอีกไหมคะที่มีโอกาสจะก้าวขึ้นมาบ้างคะ
คือคนที่เหลือในเวลานี้เนี่ยนะครับเราต้องตัดบรอนนี่ james ออกไปก่อนนะครับ คือบรอนนี่ james เนี่ยหลังจากที่ต้นฤดูกาลนะครับมีโอกาสลงสนามพร้อมๆกับคุณพ่อของเขาก็คือ
อือฮึ
lebron James แล้วเนี่ยทำคอนเทนต์เป็นคู่พ่อลูกคู่แรกในประวัติศาสตร์ที่ลงสนามพร้อมกันเสร็จปุ๊บหลังจากที่
ค่ะ อะฮะ
G League เริ่มเปิด training camp หลังจากที่ G League เริ่มเปิดลีกเนี่ยนะครับเราก็น่าจะเห็นบรอนนี่เนี่ยไปเล่นอยู่ใน G League เป็นหลักไปพัฒนาตัวเองก่อน เพราะว่าอะไรหลายต่อหลายอย่างตัวของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมกับ NBA เต็มๆก็เป็นไปได้ ดังนั้นก็จะเหลืออย่าง คริสเตียนวูดแคมเรดดิช
อือฮึ
แล้วก็จะเป็นอย่างจาเลนฮูดชิฟิโนถามว่า 3 คนนี้เนี่ยยังมีโอกาสอยู่ไหมครับ ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับ คือเขามีโอกาสได้ลงสนามแน่ แต่การที่จะก้าวขึ้นมาเป็น rotation หลักนะครับ 9 คนตัวแรกเนี่ย ลงสนามเกมเกมหนึ่งเฉลี่ย 20 นาทีอะไรแบบนี้เนี่ย3คนนี้ยังคงน้อยอยู่คริสเตียนวูดเองเนี่ยจะต้องพิสูจน์ให้กับทางทีมได้เห็นนะครับว่าเขาสามารถกลับมามีการยิง
อือฮึ
3 คะแนนที่ดีได้ จุดเด่นของคริสเตียนวูดเนี่ยคือการยิง 3 คะแนนเป็นเซนเตอร์ที่สามารถออกมายิง 3 ได้ ย้อนกลับไปตอนที่อยู่กับ Detroit Pistons ตอนที่อยู่กับ Houston Rockets ที่ได้สัญญาเนี่ยก็เป็นเพราะว่ายิง 3 คะแนนระดับ 37% แต่พอมาอยู่กับ
อืม
LA Lakers ดังในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยกลับมามีการยิง 3 คะแนนอยู่ที่ 30 ต้นๆเท่านั้นเองครับจุดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คริสเตียนวูดจะต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองให้จงได้ แต่เกิดเขามีการยิงที่ดีเนี่ยก็อาจจะมาเบียดกับแจ็คสันเฮดได้สนุก เช่นเดียวกับแคมเรดดิชนะครับ จุดเด่นของแคมเรดดิชเนี่ยคือรูปร่างที่ดีมีความปราดเปรียว ถ้าเกิดตัวของเขาเนี่ยแสดงให้ทีมได้เห็นนะครับว่าเขาสามารถเล่นเกมรับวงนอกได้ แถมยังมีการยิง 3 คะแนนที่ต่อเนื่อง เรียกว่ามีผลงานโดดเด่นเหนือกว่าดาวตันเคนเนตเนี่ยก็แน่นอนว่าน่าจะเขี่ยดาวตันเคนเนตไปเป็นสำรอง 4 สำรอง 5 หลังตัวของเขาก็เป็นไปได้ แล้วก็เบียดขึ้นมาอยู่ใน rotation 9 rotation 10 ของทีมได้
อือฮึ
แต่จาเรนฮูดชิฟิโนครับอดีต rookie draft อันดับที่ 17 ปีที่ผ่านมา จุดนี้เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่แฟนๆยังคงต้องเฝ้ารอนะครับตัวของเขายังคงต้องการพัฒนา อาจจะต้องเห็นการเล่นเป็นจังหวะเล่นเป็นทีมที่มากขึ้น มีประสิทธิภาพในการเล่นการทำเกมบุกของตัวเองการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้ม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จาเรนฮูดชิฟิโนจะต้องแสดงให้ทางทีมได้เห็น จะต้องแสดงให้กับ jj reddick ได้เห็น ดังนั้นในส่วนของจาเรนฮูดชิฟิโนเนี่ยส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดนะครับดิแองเจโลรัสเซลออสตินริฟหรือแม้กระทั่งอย่างเกฟวินเซนต์ไม่มีอาการบาดเจ็บ
อือฮึ
หรือว่าฟอร์มไม่ได้แย่จนรับไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ยโอกาสลงสนามของจาเรนฮูดชิฟิโนเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยครับ
ถ้าอย่างไงเราต้องมารอติดตามชมกันนะคะ วันพุธนี้ค่ะ 9 โมงเช้าเป็นเกมแรกของ Preseason เลยนะคะ ที่ LA Lakers เล่นในบ้านของตัวเอง เจอกับ Golden State Warriors พวกเราบรรยายไทยใน Playback ด้วยค่ะ เรามาร่วมชมไปพร้อมๆกัน ดูซิว่า JJ Reddick เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนและการใช้ rotation ของเขาอย่างไรบ้าง แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างหลังจากที่ฟังไปแล้วว่า rotation ของ JJ Reddick ใน 9-10 คนเนี่ยมันจะมีประมาณนี้ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ